She would get down with somebody I know. I guess that's just how it goes when you were caught in the small town. See your friends and it put on a show that didn't want me to know, so they gave me the go round.
抖音。
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผม มาเล่นเกม ARK Survivor นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับการฟาร์มเวลนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับคนที่ มีปัญหากับการฟาร์มเวลเวลขึ้นช้านะครับผมขอแนะนำเลยนะ อันดับแรกครับให้คุณไปกดดูโฆษณาก่อนนะครับ เห็นตรงขวาบนของผมไหมครับนั่นตรงนั้นเลยนะ ให้เรากดดูโฆษณาไปนะ ดูโฆษณาเสร็จแล้วมันก็จะได้ คูณ2ตรง EXP ขึ้นมาครับตรงด้านล่างนี้เลยนะครับตรงแถบ ค่าสถานะนะครับ จะขึ้นเป็นคูณ2นะครับ หรือไม่ก็ไปซื้อ ไอ้เจ้า หากันฮะ ผมหากัน อยู่ไหนวะนี่นะครับผม เจ้านี่เลยนะไม่รู้อ่านว่าไงผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะกดซื้อไปครับราคา 35 Ember นะฮะแล้วก็จะได้เป็นคูณ4หรือเปล่าหรือไม่ก็คูณ6ประมาณนั้นมานะครับ แล้วก็ทำการไปฟาร์มนะครับทำการฟาร์ม ไดโนเสาร์ก็ได้หรือว่าจะ ลงถ้ำนะครับ ผมจะพาไปดูถ้ำที่ผมแนะนำจะเป็นถ้ำหิมะข้างบนนะผม ตรงแง่งๆตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผม mark ให้นะครับ หรือไม่ก็ถ้ำข้างหน้าผมตรงนี้เลยนะที่ผมอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ มันทำการได้เวลที่เร็วกว่านะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับผมเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะใช้เวลาเพราะว่ามันต้องตามหานะ เป็นการเก็บสมุดไดโนเสาร์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู แถวไหนมีบ้างเอ่ย โอ้เร็ก ไม่นะจีเร็ก ตรงนี้ก็มีนะครับตรงนั้นเลยนะ โอเค สำหรับที่คนที่แบบเปิด เซิร์ฟเข้ามาเล่นใหม่ๆเลยนะมันจะได้คูณ4อยู่แล้วนะ สำหรับการใช้วิธีที่ผมแนะนำไปนี่มันจะเป็นวิธีที่ พื้นฐานที่สุดแล้วนะครับในการฟาร์มเวล ในช่วงแรกๆนะครับ โอ้ยมันกระตุกนิดนึง อ้าว stamina หมดลืมดู ครับผมจุดฟาร์ม EXP นะผมอีกจุดหนึ่งนะสำหรับอันนี้คือสำหรับคนที่มีแบบ อาวุธหรืออุปกรณ์ที่พร้อมในระดับหนึ่งนะครับ ให้มาฟาร์มที่ เกาะเสี้ยวพระจันทร์ตรงนี้นะครับ สำหรับเกาะเสี้ยวพระจันทร์ก็จะอยู่ในบริเวณ ขวาล่างของ map นะครับผม จุดนี้จะเป็นจุดที่ฟาร์มได้ง่ายกว่าจุดอื่น เพราะว่ามันไม่มีสัตว์ กินเนื้อนะครับ อย่างไอ้พวก raptor Carno T-Rex จะไม่มีนะ จะมีสัตว์กินพืชซะส่วนใหญ่ แถวนี้จะฟาร์มเลเวลได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เรามาดูตัวนี้กัน เลเวลเท่าไหร่ เลเวล3ครับ สัตว์ที่นี่จะเลเวลน้อยเป็นพิเศษด้วยนะครับ สำหรับใครที่ ว่างก็ลองมาฟาร์มตรงนี้นะ ใช้ เทคนิคที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อ ไอ้ เจ้าเนี่ยจำไม่ได้มันชื่ออะไร ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกด้วยนะ ซื้อไอ้เจ้านี่นะครับผมซื้อแล้วก็หรือไม่ก็ดูโฆษณาแล้วก็มาฟาร์มที่นี่ก็ได้นะครับ จะเป็นการเพิ่มเลเวล เร็วในระดับหนึ่งอะเพราะว่าส่วนตัวผมก็ใช้เป็นวิธีนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย see you again next time ครับ